สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ วันนี้นะคะย่าจะนำน้ำดื่มสปอนเซอร์ กาแฟ ไข่นะคะ ไปบ้านสายบุญนะคะ มี FC จากนครสวรรค์นะคะซื้อ ให้ย่าเป็นสะพานบุญให้นะคะ ไป เอาไป ร่วมให้ทำบุญเขาฝากมาให้ย่าเป็นสะพานบุญให้ ย่าก็เลยซื้อของนะคะ ซื้อของ ไปที่บ้านสายบุญนะคะ ไป มียูทูบเบอร์เราก็ไปช่วยน้องน้องเขานะคะ สายบุญเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็ไปช่วยน้องนิวนะคะ น้องนิวน้องโป น้อง โอมกับน้องอะไรนะน้อง โอมกับน้อง อะไรอีนะคนเล็ก มีสามคนนะคะ ลูกสายบุญมีสามคน ย่ากำลังเดินทางไปนะคะ ที่กกอก เพราะว่าบ้านสายบุญอยู่ที่กลบุญ บ้านกลบุญนะคะ ที่บ้านกลบุญเราก็กำลังเดินทางไปนะคะด้วยรถยนต์ ของพ่ออาชินะคะ ของพ่ออาชิกับน้อง น้องอาชิด้วยนะคะ น้องอาชิสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ พูดสิลูกสวัสดีครับ ครับ ไปกับอาชิด้วยนะคะไปเรา เดินทางไปนะคะ นี่เดินทางไป เดินทางไป กกอกถึงกลบุญนี้ก็จะประมาณ กิโลนะคะ5 โล 5 กิโลนะคะ5 โล ค่ะ ค่ะย่าก็ดีใจนะคะ ที่ได้ เป็นสะพานบุญนะคะ ช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือ เป็นสะพานบุญให้ กับ FC จากนครสวรรค์นะคะ ไปสู่สายบุญนะคะ เป็นยูทูบเบอร์แอดสายบุญนะคะ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ย่าก็ดีใจนะคะ ที่ สายบุญก็เรียกแม่เรียกย่าว่าแม่นะคะ จะแม่เรียกแม่นะคะ เพราะว่าเป็นลูก แม่เขาก็อายุก็ประมาณเท่าย่านี่แหละ แล้วก็เลยสายบุญก็เรียกแม่ เรียกย่าก็เรียกแม่ ค่ะก็เหมือนจะไปช่วยว่าย่าก็จะช่วยลูกชายนะคะ ลูกชายอีกคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาก็มาทำงานอะไร ช่วยลุงหลายปีแล้ว อยู่ด้วยกันตั้ง เขามาปีแล้วมั้งปีกว่า ปีกว่าหรือว่าปีอยากเข้าปีแล้วแหละ นานแล้วหลายเดือน หลายเดือนเนาะไม่ใช่หลายปีหลายเดือน หลายเดือนแล้ว ไม่ทันได้ถึงปียังไม่ถึงปี ยังไม่ถึงปี แต่ว่าเขาก็อยู่ ด้วยกันนานแล้วก็เหมือน เป็น ยูทูบเบอร์ที่ ทำงานกับลุงตลอดนะคะทำงานกับลุงช่วยงานลุง งานทำบ้านทำปูทำอะไร สายบุญก็จะทำงานช่วยลุงตลอดนะคะ ช่วยลุงตลอด ค่ะ ที่บ้านย่าก็มีขัดสนอะไรงานหนักก็ย่าก็เคยบอก ลูกนี่แหละไปช่วยย่าตลอดเลยนะคะ กับเอ็มเดอร์ จะวานให้สายบุญทำให้ ค่ะ ก็ ใกล้จะถึงแล้วจ้าใกล้จะถึงบ้านกวนบุญแล้วเนาะ ผ่านบ้านแม่คำใสมาแล้วผ่าน บ้านป้าคำใสมาแล้วนะคะ บ้านอ๋ออ๋อก็อยู่ที่บ้านป้าคำใสมาแล้วนะคะ ก็เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ย่าไม่ได้มานะคะวันนี้มา เอาของที่เมื่อวานนี้กับวันนี้นะคะพอดีครบ3 วันพอดีเลย พอดีเอ็มไม่อยู่ค่ะเอ็มไม่อยู่ก็เลยให้ นี่นี่นี่ฮอดแล้วฮอดแล้วเจ้าเจ้าเจ้านี่นี่นี่ นี่แหละนี่แหละเออนี่ซ้าย แนนขวานี่ขวา ขวาบ้านขวานี่แหละ
ไม่ไปไหนอ่ะ ไม่ทำอะไร
ถึงแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านพี่นิว ถึงบ้านพี่นิวแล้ว
พี่นิวไหน
นั่นนั่นน่ะพี่นิวโอ้รถ ถึงบ้านพี่นิวแล้ว
พี่นิวไม่เห็น
ไหนพี่นิวก็อย่าโอ้พี่นิวยังไม่ออกมาเลย พี่นิวกับยายไม่มา
พี่นิว พี่นิว
จ้ามาแล้วมาถึงแล้วสายบุญมาแล้วแมนบอกสายบุญไม่ใช่หรอ โอ้มาแต่คุณตาสายบุญยังไม่มา สายบุญยังไม่มาเนาะ
ไม่ไปไหน
อ่ะ ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะเราก็มาถึงน้องนิวแล้วนะคะ กับหลานๆนะคะอ่ะ มาแล้วจะเอายกลงเลย จาก FC จากนครสวรรค์เจ้าเดิม
ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะอันนั้นแกงต้นจำปากินไปหลายขวดแล้วเด้อเมื่อวานนี้ <laughs> ค่ะทีมงานต้นจำปาซ้อมเมื่อวานนี้เขาก็เลยเอาไปทานย่าเอาเลย น้องๆอ่ะเอาเลย น้องๆทานนี่แล้วอ่ะ
3 วันหรือยังคะ
จ้าครบแล้ว พอดีเมื่อวานย่าไม่ได้มาทำ อันนั้นบ้านพี่เอ็มน้องเอ็ม เธอนั้นบ้านน้องเอ็ม
เอามาใช้ลูก
ไอ้นั่นเลย ไอ้นั่นเลยนิวเนี่ยเราถ่ายได้ นิว
ถ่ายรูปซะก่อน
อ่ะ อันนี้ถ่ายให้นี่
ถ่ายแล้วนี่ นี่จะถ่ายร่วมกันหมดเลยนี่ลูก เพื่อนเห็นว่าของเพื่อนมีจริง
เอาถ่ายหัวย่า ย่าก็ถ่ายวิดีโอไง
เออ ถ่ายวิดีโอแล้วค่ะ ไม่มีใครถ่ายให้ อ่ะ ถ่ายจากคนกล้อง
ถ่ายเป็นบ่
เอาถ่ายเหรอ
ถ่ายรูป
ย่าถ่ายวิดีโออยู่นะ
จ้า ถ่ายวิดีโอก็ได้ นี่ มาถ่ายไม่จับเอาเลย ก็ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณเลยไหม
ขอบคุณ FC มากๆ นะคะ ให้ร่ำให้รวย ให้มีเงินมีคำเยอะ
ๆ นะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้
ขอบคุณค่ะ
ให้ร่ำให้รวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า ยก
ไอ้คุณอยากออกกล้องบ่ลูก
อ่ะ ออกกล้อง อ่ะ เอาไปนี่
ไปเลยลูก
ค่อยเข้านำ
ทางนี้คือนะ
คนรักแต่ละกล้องนะ
ครับ
จ้า
ไข่นี่ก็แม่นบ่
แม่น ไข่ก็แม่นจ้า จ้า
น้องคุณ หมาไม่ละบ่ออกจากกล้องเลย
อ่ะ คนหล่อ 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 ยิ้ม คนหล่อ เอาแก้ว แก้ว โอม โอม อ่ะ
ไปถ่ายนำกัน ไปถ่ายนำกันนั่น ไปถ่ายกับสีคุณ สีคุณมากล้อง
สีคุณ อ่ะ มา มา คนหล่อ
สีคุณมากล้อง คนหล่อ
คนหล่อ โอ้ คนหล่อกินจุใจเลย ไม่ได้เอาถังลงบ่
เอายังเรามา
บ่ เอาถังลงมาแซ่
เจ้ มันจะมันเสียเนาะบางอัน
จ้า แล้วเขากินเย็นๆ ถ้าไม่ต้องซื้อน้ำแข็ง
มันจะมีอันนั้น จะมีเป็นน้ำแข็งไปเลยเนาะ
อ่ะ ถ้าเอาตรงนี้ เดี๋ยวพ่อ ให้พ่อมาเอา
ให้พ่อมาเอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ บ๊ายบาย ลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> อย่าเข้ากล้อง
เป็นอันยูทูบเบอร์ครับ อันนิวเด้อมื้อนี้
เป็นยูทูบเบอร์แล้วยังละมาเด้อนิวเด้อ ย่ายังละมา กลับอันนี้ก่อน ไป
ใช่ไหมคะ
ป้าเอ็มไม่ได้มา ป้าเอ็มกลับมานอน เมื่อวานนี้ก็ย่าก็ดูอันนั้นให้ป้าเอ็ม ดูที่เขาวางนั่นแหละให้ป้าเอ็ม แล้วก็เลยไม่ได้มา
โอเค
จ้ะ ป้าเอ็มก็ 2-3 วันค่ะ ก็คลิปนี้ก็กดไลค์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งย่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ